รายการเลยค่ะคันนี้ลูกค้ามาดูกับ Toyota Vios นะ Vios ตัว E คันนี้ลูกค้าตัวรถ สิบสามจุดสิบสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบรถเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะลูกค้าอย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายบริการด้วยนะลูกค้าล้อแม็กเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วใช้งานมา เก้าหมื่นหนึ่งพันกิโลสีแดงคันนี้ค่ะราคาเปิดที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท
เชิญได้ค่ะ
เปิดราคาเลยไหมคะลูกค้าหนึ่งท่านขอบริการสามสองที่ลานนะสามสองสี่ที่ลานราคาเป็นแล้วค่ะแสนสามหมื่นสี่พันนะหกพันออนไลน์แล้วกับแล้วสู้ต่อยังใหม่ในลูกค้าหนึ่งสามหกสามแปดสี่ศูนย์ราคาเป็นแล้วค่ะตรวจสอบราคาแล้วหมายเลขด้วยนะสี่ศูนย์ออนไลน์แล้วค่ะสองพันราคาเป็นแล้วค่ะแสนสี่หมื่นสองพันอยู่ที่ออนไลน์ค่ะสู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะแสนสี่หมื่นสองพันนะสี่พันราคาเป็นแล้วค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันราคามากกว่านี้เฉยเลยค่ะแสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์ที่ร้านก็ยกได้นะลูกค้ามีมากกว่าเฉยเลยค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแล้วค่ะแสนสี่หมื่นสี่พันหกพันแปดพันราคาเป็นแล้วค่ะอีกสมัยนึงค่ะมีต่อได้เลยค่ะหนึ่งสี่แปดที่ออนไลน์ค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนั้นหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทอยู่ที่ลูกค้าออนไลน์ห้าศูนย์ราคาเป็นแล้วค่ะมากกว่าแสนห้าไปต่อได้เลยค่ะแสนห้าออนไลน์นะหนึ่งห้าสองราคาเป็นแล้วค่ะแสนห้าหมื่นสองพันแล้วก็แสนห้าหมื่นสองพันแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันราคาไปแล้วแสนห้าหมื่นสี่พันแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันบาทนะคะอยู่ที่ออนไลน์หกพันราคาไปแล้วค่ะแสนห้าหมื่นหกพันแล้วค่ะแสนห้าหมื่นหกพันแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันนับสองหนึ่งห้าแปดราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมลูกค้าไปต่อได้เลยนะหนึ่งห้าแปดออนไลน์ค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นพันนับสองแสนห้าหมื่นแปดพันนะคะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊มเลยสามศูนย์สองแปดศูนย์ค่ะมากกว่านี้
หนึ่งท่าน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง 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 นับหนึ่ง นับสอง
bid ต่อได้เลยหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันบาท นับ หกศูนย์ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะหลักแสนหกราคาไปแล้วนะแสนหกบาทแสนหกบาทนับหนึ่งแสนหกบาทนับสองหกสองราคาไปแล้วค่ะแสนหกหมื่นสองพันแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาทอยู่ที่ออนไลน์เป้าหมายเลขสามศูนย์สองแปดศูนย์นะได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาท
ออนไลน์ นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันคุณลูกค้าหมายเลขสามศูนย์สองแปดศูนย์นะคะสามศูนย์สองแปดศูนย์ประมูลได้ไปหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาทขอบพระคุณค่ะ